ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ได้เข้ามาตามเซียนอุ๋ยนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายสำหรับเซียนอุ๋ยนะครับ เซียนอุ๋ยหนองหานนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะครับ เพิ่นจะได้โตใด กะมาเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมา เพิ่นกระถูกก็ได้นะครับ แต่ว่าแอดบ่ได้เข้ามาตามนะครับ ซึ่งงวดนี้แอดเข้ามาตามครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งเป็นครั้งสรุปนะครับสำหรับของเซียนอุ๋ยนะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตาม โอ้งวดที่แล้วผมก็ ดีใจนำนะครับ ดีใจนำอยู่ว่ามีผู้ใดนำนะครับ แล้วก็ อ่างวดที่แล้วนะครับก็มักเจ็ด มักเจ็ดแล้วก็ อ่า
มาที่เดียวให้หกเจ็ด
ครับให้หกเจ็ดก็ดี
หกเจ็ดตรงๆเลยอะเม็ดเดียวอะ
ตัวเดียว
ดีดีใจนำครับ ดีใจนำอยู่นะครับ แต่ว่า
งวดนี้เป็นจังไหนค่ะมาย้ำโค้งสุดท้าย
แต่ว่างวดงวดนี้มาย่ำเนาะครับเนาะมาย่ำก็คือ
ฝันบ่ ค่ะ
คิดมากนี่นะครับ ผมมักแปด นะครับ
มักแปด
ครับ แปด
อืมบานนี้
นะครับ แต่ว่าก็ อย่าลืมตัวเก่าเด้อ
ฮะตัวใดค่ะ
ครับอย่าลืมตัวเก่าที่ออกมาวังหันละ
เจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ย
อัน ตัวเก่านะครับ ที่ ที่เป็นล่างหรือสิเป็น บนก็ได้ แต่ว่า มันมันสิมานำตัวเก่าสิมานำอยู่ตัวหนึ่ง เพราะ
อืม
ผมกับฝันว่าผมก็ได้ลงไปเป็นเด็กน้อยกลับไปเป็นเด็กน้อยก็ในบ้านหลังเก่านั่นแหละครับ ครับ
บ้านหลังเก่ามีทะเบียนบ้านบ่ค่ะ
ครับทะเบียนบ้านแต่ว่าที่ฝันน่ะฝันอยู่นี่แล้ว
โอ้บ้านหลังนี้นะ
ครับ ครับฝันอยู่นี่แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นเด็กน้อย ครับฝันฝันว่าได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อยกะ
อืม
ผมว่านี่มันสิมาตัวเก่า
สิบ่หกเจ็ดเจ็ดหกคือเก่าบ่
ครับ
เจ็ดหกนี่เนาะเพราะว่าหกเจ็ดออกแล้ว
แต่ งวดนี้บ่มักเจ็ดครับ
อืมมักตัวใดค่ะ
แต่งวดนี้แต่งวดเนี่ยก็ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวก็คือว่า มักแปด นะครับ
มักแปด
ครับ
เป็นตัวใดเนอบาทนี่
มักแปดแล้วก็ ให้พี่น้องจับเบิ่งเด้อตัวเก่าครับ ตัวเก่า ที่มันออกมาเร็วๆนี่ล่ะ ครับ
ศูนย์สามบอกหกเจ็ด
ศูนย์สามก็หกเจ็ด ศูนย์แปดบ่ค่ะ
แต่ว่า ศูนย์กับศูนย์กับแม่นอยู่เพราะว่าในในในฝันก็มีศูนย์อยู่ครับ
อืม
มีศูนย์แห้งๆคือจังว่าถือว่ามานี่ล่ะ
อืม
นะครับ
ศูนย์แปดนี่วะ
อืม
ครับ แต่ว่าผมก็มักแปดเนาะก็คือ คือฟันธงให้ก็คือแปด
แปด
อืม
ครับ
อืมทะเบียนบ้าน
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
ทะเบียนบ้านหลังนี้ตัวใดค่ะบัดนี้
บ้านบ้านหลังนี้บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามครับ
อืม เจ็ดสิบสามบ้านเลขที่ที่ฝันว่าได้ขึ้นมาอยู่
แม่นครับ แต่ว่าได้กลับไปเป็นเด็กน้อยเด้
กลับไปสิเป็นตัวเก่าฮะ
กลับ กลับไปเป็นเด็กน้อยเพราะว่าตัวเก่ามันต้องมา ตัวใดตัวหนึ่งนี่ล่ะ
อืมมันสิเจ็ดหกกับศูนย์สามเนี่ยเนาะ
ไพ่ อ่า
สามศูนย์เนี่ย
แม่นครับ
แต่ชอบแปด
ครับมักแปดครับมักมักแปดที่
อืม
ถ้าวิ่งนี่คือวิ่งแปดนะพี่เนาะ
หลี ครับ ที่ขี่รถก็ได้บ่ต้องแล่นก็ได้
<laughs>
เนาะ ครับ แต่ก็
มักแปด
ที่ที่ จับเอานะครับจับเอาที่ว่างวดที่แล้วผมก็ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ผมผมก็ให้มา มันสิมี หนึ่ง นะครับ มีเก้ามีสี่สามศูนย์แปดนะครับ
ตัวเก่า
ที่ที่ให้ไปเป็นโตให้พี่น้องไปจับเอา
ค่ะตัวใด
ครับ
นะครับ
ก็แน่ค่ะ
อ่าแต่ว่า
งวดแรกที่ตองวันนี้
แต่ว่าอีหลีน่ะ
ไปเขียนใส่ลง
ครับ แต่ว่าอีหลีน่ะความมักเนี่ยมักแปดครับผม
มากแปด
ครับมักแปด
แปดยังค่ะบ่นี่มีครูบ่
แต่ว่า มันก็อยู่ในนั่นล่ะอยู่ในนั่นล่ะอยู่นำที่ที่ให้ไป
โอ้แปดศูนย์
นำล่ะครับ ครับ ก็อาจสิเป็นได้ครับแปดศูนย์แปดสามหรือแปดสี่ก็ได้จัง
อืม แปด
อืม
ซี่นะครับ
สามแปดสี่นั่นไหม
ครับ
มากแปด แปดสามก็แปดสี่
แปดสามแปดสี่ป่ะพี่
ก็
เป็นได้
มันเป็นไปได้เบิดครับ มันเป็นไปได้เบิด
อื
ครับ
อืม
ม
เอาเขียนแปดสามแปดสี่ด้วยเนาะ
อืม ค่ะเขียนไว้นำแน่แปดสามแปดสี่มันมัก โอ้ทั้งหลังนี่บ่ค่ะสีเฮ็ดอีหยังก่อเล่าไก่
ครับ แม่นแม่นครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยเป็น เป็นเอ่อไก่ไข่ครับไก่ไก่พันธุ์ไข่ที่
อืมอยู่ใต้เนี่ย
ที่เพิ่นก็แจกมาครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัว ก็ อยากได้เพิ่มอยู่ครับ แล้วก็อยากได้บ้านให้เขานี่ครับ
โอ้เฮ็ดบ้านให้ไก่
ก็ ครับเฮ็ดบ้านก็บ่บ่ทันได้แล้วปานใด
<laughs> ค่ะ
ครับก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่จักหน่อยครับผม
อืมค่ะมีโศกงวดนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับก็
เบอร์โทร
ตั้งใจว่าอยากได้อยู่นะครับอยาก
เก้า
ขอขอเบอร์หน่อยครับพี่
โอ้ยเบอร์เก่านั่นล่ะ <laughs> เบอร์เก่านั่นล่ะ
เบอร์เบอร์ใด
<laughs>
เออ
จังบ่ทันได้รู้จักอยู่
เออพ่อไหวยังไม่ได้เยอะ
อืม
ครับ
เอาขอเบอร์หน่อย
อ๋อเบอร์เบอร์เก่านะครับเบอร์เบอร์โทรกะเบอร์เก่าศูนย์แปดสามนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ห้าสามเก้า ศูนย์เก้าแปดสามนะครับ
ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่อุ๋ยค่ะโค้งสุดท้ายอันนี้โค้งสุดท้ายป่ะค่ะพี่อุ๋ย
ครับผม
เอามันก็อยู่ในเบอร์โทรตัวนี้
ครับครับ
อ่ะ
ครับ
เลขนี่เลขนี่อยู่ในเบอร์โทรตัวศูนย์แปดสามนี่
ตัวใด แปดสามนี่
กะ
ศูนย์เก้าแปดสาม
ฮะ
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
ศู
เก้าแปดสามเลยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดสาม
ศู
ฟัง ศูนย์นะ
ถือแล้วนั้นเขียนไว้นะ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสามห้าสามเก้าศูนย์เก้าแปดสาม
ศูนย์เก้าสามสิมาเขียนศูนย์แปดเลย
ครับ
อืมคือ
อืม
ศูนย์เก้า
เอาไปติดไปได้เนอกบาทนี่
แต่ว่ามันมันก็เป็นไปได้เด้มันก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ไปได้เนาะอาจสิ
มักเลขติดแปด
เอาเดี๋ยวผมขอถามพี่อุ๋ยเนาะ
อืม ครับ
พี่อุ๋ยชอบเลขแปดใช่ไหมพี่
ครับ
ครับถ้าเป็นพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยจะเอาตัวไหนมาใส่คู่กับเลขแปดเอาแบบเลขเลขที่พี่อุ๋ยชอบอะครับ
ถ้าถ้าผมมักนี่ ผมว่า บ่สี่กับสาม
โมซี่กับสาม
แปดสามแปดสี่เนี่ยนะ
ครับบ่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 สี่กับสามนะครับแต่ว่าก็ แต่แต่คิดว่างวดงวดนี้งามครับงวดนี้งามอยู่แต่ว่าก็บ่บ่รู้ว่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับเอาวงกลมให้แล้ว
เขียนผิดเลย
ครับ
พี่อุ๋ยเบอร์โทรนี่ศูนย์เก้าสามหรือศูนย์แปดสามนะ
ศูนย์เก้าสาม
เอา
อืมผิดกันเบิดแถบเลยค่ะนี่
ผิดผิดกันหมดแถบ
ครับ
อืม
ผมเขียนศูนย์แปดสาม
โอ้โอ้
พอไหว
บ่
คือกัน
ก็ศูนย์แปดสาม
อืมสิบ่มาแปดสามซะบ่
ห่วยบ่บ่แม่นมันสิแม่นแล้วว่ะ
เอา
เออ
เอ
เอออีหลีเด้
ก็ยังว่าอยู่เอ้าก็ได้ยินที่แรกว่าศูนย์
อว่ะ
เนาะ
แปดสามนะ
เนี่ย
ได้ยินคือกัน
อืม
อาจารย์อาจารย์ทองใสศูนย์แปดสามอ่ะ
เขียนลงเลยดิ
ครับ
เอา
แม่น
แม่น
ศูนย์แปดสามกันทั้งทีม
เออ
ศูนย์
นั่น
แม่นบ่เจ้าของคิดผิดหรอบ่
เอ่อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งดูเบิ่ง
เอาเอา
เดี๋ยวโทร
ดีๆเลย
เอาเอาเอา
โทรโทรเข้ามาเบิ่งครับโทรเข้ามาเบิ่ง
ก่อนแก้ไข
ครับโทรเข้ามาเบิ่งเอาเพื่อความแน่ใจ
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
อืม
ไม่สิบ่มานี่จะบอกคือหลงแต่หมองเดียวนี่แท้
แต่ที่นี่เนี่ยได้ยินพร้อมกันเบิดอยู่
อืม
เออ
อ่า
ลงตัว
ว่าศูนย์แปด
อืม
นี้เบิด
สามน่ะ
ศูนย์เก้าสามบอกเบอร์มา
จักจักได้มัน เพิ่นออกมาจั่งซี้เนาะ
ศูนย์เก้าสาม
ครับเขาเขาเจ้าออก
ครับผม
ห้าสามเก้า
มาจั่งซี้
ศูนย์เก้าแปดสาม
ห้าสามเก้า
ก็เป็นเลขของ พี่อุ๋ยชอบนะครับเนาะแปดสามแปดสี่เนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
เข้าปะ
ครับเข้าอยู่ครับเข้าอยู่
โอเคแม่นล่ะค่ะศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
สาม
ศูนย์เก้าสาม
นะครับศูนย์
ครับ
โอ้
เก้าสาม
ครับ
อ๋อเรียบเพื่อน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
สีบัวอันนั้นซะบ่สีบัวมาแปดสามคือเพิ่นว่าซะบ่
ก็ ก็จังว่าคือว่าแปดแปดสามแปดสามหน้าหลังสนุกว่า
อืม
ก็เรียกว่าศูนย์แปดสามตัวเดียวกัน
แม่นบ่งามอยู่เดะผมก็ว่างามอยู่เดะ
ค่ะ
ครับ
ครับไป ผมก็ว่าสิจับเบิ่งจักใบอยู่
แปดสามแปดสี่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับศูนย์แปดสามนี่แหละ
ศูนย์แปดสาม
ครับศูนย์แปดสามเนี่ยเอา
อืม
ลอง เสี่ยงโชคเบิ่งครับ
อืมสามตัวให้ด้วยเนาะ
เพื่อ ครับเพื่อเพื่อโชคมานะครับ
ประสบมาวาสนามี
อืมศูนย์แปดสาม
ครับ
ศูนย์แปดสาม
ได้นับกันไป
ครับ
อ๋อ
ค่ะโค้งสุดท้าย
เป็นแนวทางของพี่อุ๋ยโค้งสุดท้าย
อ๋อศูนย์แปดสามเอามันก็มีนะทั้งศูนย์แปดทั้งแปดสามเลยนะ
เออครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นเลยเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่อุ๋ยเด้อค่ะคัน
ครับ
มีฝันดีๆหรือว่าโค้งสุดท้ายได้มาเม็ดเดียวโทรหาได้เด้อค่ะพี่อุ๋ย
อ่าได้เบอร์แล้วว่ายากดอกบาดนี้
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะโอ้เพิ่นรอเฮา
เออ
กะ
โทรเขาเลย
กะ
อ่
เนาะ
สิ
า
กะสิ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับบ่
เอากะกะสิกะสิได้โทรบอกนะครับ
อืม ค่ะ
อืมแม่นแม่นอยู่ดอกครับแม่นดอก
ว่าเออ งวดงวดนี้มาตัวใดจังซี่นะ
อืม
ครับ แบบ
ใส่ศูนย์แปดสามไป
เออ แปดศูนย์กลับให้พร้อมฮอดศูนย์แปด แปดสามบ่ได้กลับแปดสี่บ่ได้กลับกลับเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ให้กลับเอาเนาะครับเนาะ
ครับก็ขอสรุปตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนอุ๋ย เซียนอุ๋ยหนองหานนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายหนึ่งเมษายนหกห้านะครับ เด่นแปดนะครับ จับคู่ก็คือแปดศูนย์แปดสามแปดสี่นะครับ เน้นอยู่ที่ แปดสามแปดสี่นะครับ ส่วนสามตัวก็คือศูนย์แปดสามนะครับ สำหรับของเซียนอุ๋ยนะครับ ส่วนทางด้านล่างก็เป็นเบอร์โทรของเพื่อนนะครับ แต่ว่าแอดก็ลืมลงเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแอดลงให้อีกเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนบอกว่าเพื่อนมักตัวเก่านะครับตัวเก่าก็คือหกเจ็ดนี่เนาะครับเนาะ เพื่อนฝันว่าเป็นเด็กน้อย ขึ้นไปอยู่บ้านเลขที่หลังเก่านะครับ ก็คือหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับเนาะ เอามักชอบกระจัดคัดกระพานนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอุ๋ยนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาของเพื่อนเข่าแต่งวดนี้จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความรับให้จากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับ คลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม